ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลยื่นซื้อเอกิติเก้อย่างเป็นทางการตกลงสัญญา 6 ปี รอปิดดีลแฟรงก์เฟิร์ตลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอซื้ออูโกเอกิติเก้กองหน้าไอทักแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลิกให้ความสนใจ และต้องการรั้งอเล็กซานเดอร์อีซักไว้ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไป นิวคาสเซิลยอมยกธงขาวในการไล่ล่าดาวยิงชาวฝรั่งเศสวัย 23 ปี หลังแฟรงก์เฟิร์ตต้องการค่าตัวระดับ 80 ล้านปอนด์ แต่คาดว่าสุดท้ายน่าจะปล่อยให้ลิเวอร์พูลที่ราว 77 ล้านปอนด์ ในเวลานี้นิวคาสเซิลหันไปให้ความสนใจโยอันวิซ่ากองหน้าเบรนท์ฟอร์ดแทนแล้ว โดยดาวเตะวัย 28 ปียิงประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว 19 ลูกจาก 35 เกม ขณะที่ฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึงไอทักเพื่อขอซื้อเอกิติเก้ไอทรัคแจ้งลิเวอร์พูลแล้วว่าพวกเขาต้องการมากกว่านี้ ข้อเสนอถูกปฏิเสธ แต่เป็นเพียงการติดต่อเบื้องต้นเท่านั้น ขณะที่การเจรจายังคงดำเนินต่อไป เอกิติเก้ตอบตกลงลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัว เขาต้องการย้ายไปเล่นให้ลิเวอร์พูล ขณะที่มีรายงานว่านักเตะตกลงสัญญาส่วนตัวกับหงส์แดงได้แล้ว เป็นเวลา 6 ปี เดวิด ออสตินจากเดอะติกรายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลและแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาเบื้องต้นแล้วสำหรับการซื้อขายเอกิติเก้และดูเหมือนว่าการเจรจากำลังดำเนินไปด้วยดีสำหรับแพ็กเกจที่มีมูลค่ามากกว่า 80 ล้านยูโร และนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปี ก็ยืนยันกับต้นสังกัดของเขาด้วยว่าเขาต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น ดังนั้นเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวต่างๆ จึงไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน Breaking ฟอเรียนแพทเทนเบิร์กจากสกายดอยซ์แลนด์รายงานว่าไอทักแฟรงก์เฟิร์ตได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกจากลิเวอร์พูลสำหรับการขอซื้อตัวอูโกเอกิติเก้แล้วในเวลานี้ ตัวเลขก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้รับการหารือกันด้วยวาจาระหว่างทั้งสองสโมสรเท่านั้น การเจรจายังคงดำเนินต่อไป ยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้น เอกิติเก้ยืนยันกับทางแฟรงก์เฟิร์ตมาตลอดแล้วว่าเขาต้องการย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น สปอร์ตบิลยืนยันอูโกเอกิติเก้ได้ทำการยื่นขอย้ายออกจากทีมไอทักแฟรงก์เฟิร์ตแล้วในเวลานี้ ตามรายงานระบุว่ากองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปี ต้องการอยากที่จะย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลเพียงเท่านั้น และเขาได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจากทั้งแมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยการขอขึ้นบัญชีย้ายทีมในครั้งนี้เป็นการแสดงความแน่วแน่ของเขาที่มีต่อลิเวอร์พูลว่าต้องการอยากที่จะย้ายไปที่นั่น และเป็นการแสดงให้แฟรงก์เฟิร์ตรู้ว่าเขาต้องการแค่ย้ายไปที่ลิเวอร์พูลเท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าการคว้าตัวอูโก เอกิติเก้ของลิเวอร์พูลอาจสำเร็จได้ทุกเมื่อ เพราะเรารู้กันดีว่าพวกเขาชอบความเร็ว พวกเขากำลังเร่งปิดดีลนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น และผู้เล่นได้ทำการแจ้งไปยังไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตผ่านทางเอเย่นของเขาถึงความต้องการที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้นแล้วด้วย bid แรกหงแดงยื่นข้อเสนอเกือบ 80 ล้านยูโรให้กับแฟรงก์เฟิร์ตพิจารณา แต่ไอทัคปฏิเสธและต้องการมากกว่านั้น ริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาวางแผนไว้อย่างชัดเจนมาก แม้ว่าเขาจะลองพยายามผลักดันคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อีซักดูก่อนหน้านี้แต่แท้จริงแล้วเอกิติเก้ไม่ใช่ตัวเลือกที่ 2 เขาเป็นนักเตะที่พวกเขาต้องการมาตั้งแต่ต้นตลาดซื้อขายนักเตะที่เปิดทำการแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ และณตอนนี้หากไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นกับนิวคาสเซิลการเปลี่ยนใจสำหรับการขายอีซักลิเวอร์พูลก็จะเลือกเอกิติเก้เป็นกองหน้าคนใหม่ของพวกเขา ยานอาเก้ฟอร์ทอปนักข่าวฟุตบอลวงในเยอรมนีเปิดเผยว่าถ้าหากอูโกเอกิติเก้ตัดสินใจออกจากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเขาจะเลือกย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างแน่นอนสิ่งที่ผมรับรู้มาจากคนใกล้ชิดของเขาก็คือเขาชอบที่จะเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากกว่าที่อื่นและตอนนี้เขาเองก็รู้สึกผ่อนคลายมากเพราะเขารู้ว่าเขาสามารถเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เช่นกันหากไม่ได้ย้ายไปที่นั่นทั้งนี้ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเต็มที่เพื่อที่จะคว้าตัวเอกิติเก้แล้วพวกเขามีความคืบหน้าทั้งกับสโมสรและตัวนักเตะเองก็ด้วยและแฟรงก์เฟิร์ตไม่มีปัญหาใดๆเลยหากว่าหงแดงจ่าย100ล้านยูโรตามค่าตัวของผู้เล่นที่พวกเขาตั้งเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลจะไม่จบที่การเสริมทัพแม้จะคว้าตัวอูโก เอกิติเก้จากไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้แล้วก็ตามอย่างที่หลายๆคนที่มีตำแหน่งสูงๆในสโมสรลิเวอร์พูลบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ซัมเมอร์นี้จะเป็นตลาดซื้อขายที่สโมสรพวกเขายุ่งมากๆผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะจบแค่นี้แม้จะได้เอกิติเก้แล้วก็ตามผมคาดหวังว่าจะมีผู้เล่นคนอื่นเข้ามาอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างที่ทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลเคยพยายามคว้าตัวดีนฮุยเซ่นมาก่อนที่เขาจะย้ายไปยังเรอัลมาดริดและตอนนี้พวกเขาก็สนใจในตัวของมาร์คเกฮีผมคิดว่าเกฮียังคงเป็นอีกคนที่น่าจับตามองในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเขาจะไม่ต่อสัญญากับพาเลสอีกต่อไปแล้วสำหรับดาร์วิน นูนเญซผมคงจับตาดูสโมสรในซาอุดิอาระเบียไว้ยังมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะตอนนี้ที่เอกิติเก้ใกล้จะย้ายมาร่วมทีมแล้วเอ็กฮูเอ็มพลอยยีรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อทำการคว้าตัวฮาร์วีย์ เอลเลียตมิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หลังจากที่ตัวแทนของเวสต์แฮมได้ทำการติดต่อไปยังเอเย่นส่วนตัวของกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 22 ปีรายนี้แล้วและพวกเขาได้รับแจ้งถึงโอกาสที่จะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทั้งสองสโมสรได้เจรจากันมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีความหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในที่สุดนอกจากความสนใจที่เวสต์แฮมมีต่อเอลเลียตแล้วพวกเขายังคงให้ความสนใจในตัวของไทเลอร์มอร์ตันเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเอลเลียตด้วยเช่นเดียวกัน Breaking อเล็กครูกนักข่าวของ Talk Sport ยืนยันตอนนี้เชื่อกันว่าการเจรจาเบื้องต้นระหว่างลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดเกี่ยวกับการซื้อขายโรดริโก้นั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนอกจากนี้ความสนใจที่ลิเวอร์พูลมีต่อแอนโทนีกอร์ดอนปีกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงมีอยู่จากซัมเมอร์ที่แล้วจนถึงตอนนี้และหากว่าหลุยส์ ดิอาซนั้นย้ายออกจากทีมไปจริงๆทั้งโรดริโก้กับกอร์ดอนจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการคว้าตัวมาทดแทนการย้ายออกไปของเขา อดีตโค้ชยกโกนาเต้เหนือลูดิเกอร์มั่นรุ่งแน่หากซบเรอัลมาดริดเอริกเฮลี่อดีตโค้ชของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งลิเวอร์พูลออกโรงยืนยันศักยภาพศิษย์เก่าของตนว่าเก่งกว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์ปราการหลังทีมชาติเยอรมนีของเรอัลมาดริดแน่นอนอนาคตของอีบูในถิ่นแอนฟิลด์ยังไม่มีความแน่นอนหลังการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่แทนของเดิมที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้และนั่นทำให้เรอัลมาดริดจับจ้องสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยพวกเขาหวังจะดึงตัวปราการหลังชาวฝรั่งเศสมาร่วมทัพแบบฟรีเอเย่นต์หลังจบฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เฮลี่ซึ่งเคยร่วมงานกับโกนาเต้สมัยที่ทำงานอยู่ด้วยกันกับสโมสรโชโชยืนยันว่าศักยภาพของนักเตะรายนี้สุดยอดและแกร่งกว่ารูดิเกอร์ซึ่งถ้าหากเขาย้ายไปเล่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนผมจะเน้นในเรื่องพรสวรรค์และความถ่อมตัวของเขาซึ่งทำให้เขาเป็นผู้นำที่ดีเยี่ยมเขามีความชัดเจนในเรื่องนี้ตั้งแต่วัยรุ่นแล้วว่าเขาอยากประสบความสำเร็จและพร้อมทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแม้จะต้องซ้อมด้วยตัวเองก็ตาม ถ้าเขาทำแบบนั้นที่ลิเวอร์พูลแล้วทำไมจะทำไม่ได้กับเรอัลมาดริดล่ะผมมั่นใจว่าถ้าเขาได้อยู่ในห้องแต่งตัวร่วมกับชาบี้ อลอนโซตอนแรกเขาจะไม่พูดอะไรมากนักเขามักจะคอยรับฟังและเรียนรู้จากนั้นเขาจะสถาปนาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มทีมด้วยบุคลิกส่วนตัวของเขาผมไม่เคยมองเขาเหมือนกับราฟาเอล วารานเขามีสไตล์คล้ายกับมาร์เซล เดอซายีเต็มไปด้วยความมั่นใจและใช้เท้าได้ดีมากผมบอกเลยว่าเขาเก่งกว่ารูดิเกอร์ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นนักกีฬาชั้นยอดแต่ผมคิดว่าอิบราฮิมามีเทคนิคที่เจ๋งกว่าผมมั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่มาดริดและทุกที่ที่เขาต้องการไปผมคิดว่าเขาเหมาะกับชาบี้มากที่สุดเฮลี่ร่ายยาว แจ็ค ลัสบี้จาก This is Anfield รายงานว่าเจเดน แดนส์กองหน้าวัย 19 ปี เตรียมที่จะเดินทางไปกับทีมลิเวอร์พูลด้วยเพื่อทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชีย ก่อนที่จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาอีกครั้งในเร็วๆนี้ แดนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนที่หลังเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้เขากลับมาทำการฝึกซ้อมกับทีมหงส์แดงได้เต็มรูปแบบแล้ว และร่างกายนั้นก็พร้อมที่จะมีส่วนร่วมกับทีมตลอดในปรีซีซั่นนี้อีกด้วยตอนนี้แดนส์กำลังได้รับความสนใจจากทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพมากมายที่ต้องการขอยืมตัวเขาไปใช้งานในฤดูกาลหน้า แต่นั่นอาจจะต้องรอจนกว่าที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจในปรีซีซั่นกับทีมหงส์แดงก่อน และได้รับการประเมินความสามารถจากอาร์เนอร์และทีมงานเช่นกัน ตามสั่งพี่โด อัลนาเซอร์เตรียม 100 ล้านสู่ขอดิอาซ สปอร์ตหนังสือพิมพ์เมืองกระทิงปูดข่าวคริสเตียโน โรนัลโดเรียกร้องให้อัลนาเซอร์ทุ่มเงินคว้าหลุยส์ ดิอาซปีกของลิเวอร์พูลมาร่วมทัพ ดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียมีค่าตัวกว่า 100 ล้านยูโร โดยเขาตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นมิวนิคและบาร์เซโลนาในช่วงที่ผ่านมารายงานอ้างว่าอัลนาเซอร์พร้อมยื่นข้อเสนอมูลค่าดังกล่าวเพื่อเสริมขุมกำลังหลังทุ่มเงินมหาศาลต่อสัญญาโรนัลโดก่อนหน้านี้สโมสรจากซาอุดิอาระเบียมองว่าดิอาซคือการเสริมทัพสำคัญในการสร้างความสำเร็จในศึกซาอุดิโปรลีกซีซั่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการจบเพียงอันดับ 3 ในฤดูกาลที่แล้วโรนัลโดที่เพิ่งต่อสัญญาจนถึงปี 2027 พยายามใช้อิทธิพลของเขาผลักดันการเซ็นสัญญานักเตะชั้นนำโดยดิอาซคือรายชื่อที่อยู่ในระดับท็อปในการย้ายมาประสานงานแดนหน้าหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ